ไปดูความคืบหน้านะครับของกรณีการร้องเรียนของสื่อนะครับในการคัดค้านการขุดโครงการขุดสระป่าพรุชะเมาครับในพื้นที่ตำบลในพื้นที่ทุ่งยางแดงของจังหวัดปัตตานีอำเภอรามันจังหวัดยะลาครับ จังหวัดปัตตานีครับร่วมกับหน่วยงานและบุคคลที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นท้องถิ่นอำเภอทุ่งยางแดงนายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำดำปลัดอำเภอรามันจังหวัดยะลาผู้แทนของนายอำเภอรามันผู้แทนองค์การบริหารส่วนตำบลท่าธงกำนันผู้ใหญ่บ้านของทั้งสองพื้นที่ก็ได้ร่วมกันนะครับในการตรวจสอบข้อเท็จจริงจากกรณีนางมาเรียมบีรูประธานสภาองค์การบริหารส่วนอบต.น้ำดำนะครับได้มีการร้องทุกข์กับทีมข่าวอิสรานะครับว่าในเรื่องของการคัดค้านโครงการรัฐที่จะดำเนินการขุดสระ500 ไร่ในพื้นที่ป่าพรุชะเมารอยต่อระหว่างตำบลน้ำดำอำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานีกับตำบลท่าธงของอำเภอรามันจังหวัดยะลาครับ
โดยจากการตรวจสอบนะคะพบว่าโครงการขุดสระของกรมทรัพยากรน้ำจุดดำเนินโครงการนะคะเป็นป่าพรุอยู่ในพื้นที่บริเวณเขตรอยต่อบ้านชะเมาหมู่ที่ 3 ตำบลน้ำดำอำเภอทุ่งยางแดงของจังหวัดปัตตานี ซึ่งก็ไปจนถึงบ้านโต๊ะพรานนะคะหมู่ที่ 1 ตำบลท่าธงอำเภอรามันจังหวัดยะลา เป็นพื้นที่ของโครงการส่วนใหญ่ก็อยู่ในเขตของพื้นที่ตำบลท่าธงและอาจจะล้ำเข้าไปในเขตของตำบลน้ำดำเพียงเล็กน้อย แต่ไม่สามารถที่จะชี้แนวเขตในการปกครองที่ชัดเจนได้ค่ะ
และในเบื้องต้นนะครับทางด้านของเจ้าหน้าที่สำนักงานทรัพยากรน้ำที่ 8 กรมทรัพยากรน้ำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็ได้ประสานนางมาเรียมบีรูนะครับประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำดำชี้แจงรายละเอียดถึงเรื่องนี้ที่มาที่ไปของโครงการและแนวทางในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเพื่อที่จะไม่ให้เกิดผลกระทบกับประชาชนในพื้นที่ซึ่งก็ได้รับทราบข้อเท็จจริงและก็ดำเนินการนะครับเห็นด้วยสำหรับการแก้ไขปัญหาเรื่องดังกล่าวแล้วครับ